วันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นเกมที่อ่าได้เป็นเกมซ่อนแอบนะครับผม แต่เราเนี่ยจะหดตัวเล็กลงมันเป็นไอตัวน้อยๆนั่นนะครับผม เป็นชื่อแมปที่มีชื่อว่าอืม
Shrink Hide or Seek.
ย่อขนาดซ่อนหรือแสวงหา
เราจะมาลองเล่นกันว่าเกมเป็นยังไงนะครับผมได้ชิปเมนต์ได้ไงไม่รู้ เอ้าเฮ้ยลืมเขตนี้เงินแท้ๆเลย ยอดเยี่ยม ไม่มีอะไรที่เป็นของฟรี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซ่อนเหรอ เฮ้ย ผมซ่อนเก่งอยู่แล้วไม่กด F ได้นี่ กด F อ้าวผิด F กด E กด F ผมเป็นตัวน้อยๆตรงนี้ก็ได้ โอเค อุ้ยคนหาคนเดียวครับ แต่ถ้าเขาฆ่าคนสักคนหนึ่งที่นี่ได้เขาก็จะมีพวกเยอะมากกว่าเดิมอ๋อตใครตกแมปวะอืมอ้าวแมปมีแค่นี้เองเหรอนึกว่าจะเดินไปที่โล่งกว้าง แล้วก็จะมีกำแพงล่องหน แต่นี่คือเดินตกลงไปนะครับร่วงเลย ตาแรกก็เจอคนเกย์ยืน เอ เอฟ เค รอแล้ว จะชนะแบบอย่างเงี้ยนะ พี่อย่างงี้มันก็ไม่ใสสิครับ <laughs> ไปจูบเลยอะ เฮ้ย โอ้จูบจูบกันใหญ่เลย จูบ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวฮะ ว้าว ดีมากเลยครับ เอาบัตเตอร์คัม เอาอันนี้ เอาเลือกไม่ทันทั้งนั้น กด F เลย ผมเป็นตัวแรก เฮ้ย แมปคุ้นๆนะเนี่ย เหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยอะ เขาไม่เห็นหรอก เดี๋ยวผมขอลองดูมุมสูง เอ้ย เขาไม่เห็น เขาไม่เห็น เขาเป็นมุมอันนี้ อ้าว ยิงแล้วคนหนึ่ง ร่วงแล้วคนหนึ่งครับ เอ่อ เอ่อ ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ครับ พี่พี่เช็คตรวจเลยเหรอ พี่ผมไม่เห็นเลยอะ ใครอยู่ไหนอะ โอ้
That was legitness. Yeah, it was.
What the fuck กันน่ะ โคตรเยอะ เหลือสามคนครับผม เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว เอ้ยเอ้ยไม่เห็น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 พี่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 โอ้ยหกห้าสี่
え
สาม
え
สอง
ええええ。
ไม่เห็นได้ไงวะ อือหือ Seeker เฮ้ย จริงจัง เฮ้ย ถ้าผมเป็นคนเดียว เพราะฉะนั้นเราลองยืนอยู่เฉยๆ ดูไหมวะ ไม่ดิเขามีเพื่อนนี่หว่า มีเพื่อนอยู่ ยืนอยู่เฉยๆก็ไม่รอดอะ โอ้โห พี่ ผมจะหาทุกซอกทุกมุมของที่นี่อยู่แล้วนะ แปด ซ่อนเก่งแต่หาไม่เก่งเนี่ยนะ บ้านนั้นแน่ๆ บ้านนั้นแน่ๆเลย เออ ตุย โอ้โห หมุนช้าเกินเวลา เห็นแน่ๆ ยังไงก็เห็นแน่ๆทุกคน ไม่เห็นนี่คือตาถั่วนะ เชื่อผม ยังไงก็ต้องเจอ ต้องเจอแน่ๆ แป๊บเดียวป้าไปสี่คนแล้วอะทุกคน ไม่เนียน ไม่เนียนจริง เนี่ย ผมเชื่อพี่ว่าต้องเห็นผมแน่ๆ เพราะเขาดูละเอียดมากครับ อื้อหือ ไงก็เห็นครับผม โอเค ถึงโหมดละ เฮ้ย โคตรจะเล็กเลยใช่ไหม ผมขอเป็นคน คนซ่อน <laughs> เหมือนรู้อะ เหมือนรู้ว่าผมทำ เหมือน เหมือนรู้ว่าผมหาไม่เก่งอะ นี่ครับ ตรงนี้เขาสามารถซ่อนได้ นี่ ตัวละหนึ่ง เฮ้ย โอ้พี่ โอ้ ม่วงด้วย หายไปไหนวะ หายไปไหนวะ ผมหาไม่เจอจริงๆอะ แล้วทุกคนแบบ อ่ะ ผมขอบอกทุกคนเลยว่า ถ้าผม ถ้าเห็นผมเงียบ เพราะฉะนั้นแปลว่าผมใช้สมาธิอยู่ คือใช้สมาธิจริงๆนะครับ ผมแทบไม่คุยอะ <laughs> เงียบเลย ว้าย อ้าว สวัสดีเพื่อน โห เนียนเลยดิ โอ้โห คนโคตรเยอะทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เขาใช้ ใช้ เขา ถ้าเขาไม่หันมาก็เขาไม่เห็น แต่ถ้าเขาหันหลังให้เราอะ เขา เขาก็ไม่เห็น แต่ถ้าเขาหันหน้าแปลว่าเขาเห็น เหลือสามคนครับ เฮ้ย พี่ยังรอดอยู่อีกเหรอ เอาจริงดิ เย้ ผมเป็นผู้หา ไอ้ผู้ซ่อน ผู้ซ่อนที่ดี สิบวิ ไปแอบที่ไหนได้วะเนี่ย เดี๋ยวทุกคนอาจจะเมา เมาเมาส์ก็ได้นะคะ เพราะว่าเอ่อผมขยับเมาส์ แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออืม แบบขยับไปเงี้ยตึ๊ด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 อะไรเงี้ยมันจะมึนหัว บอกไปงั้นเพราะว่าผมมึนหัวอยู่ ขอขยับนิดนึง อืมอ้ายมาสามคนตรงนี้อีกหนึ่ง พี่จะไม่มาตรงนี้ใช่ไหมครับ พี่ด้วยใช่ไหมครับ จะไม่มาตรงนี้ โอ้โห โอ้ย โอ้ย เสียวเสียวหลังไปหมดเลยครับผม ก็นะครับผม คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะ ผมไม่รู้ว่ามันยาวไปหรือเปล่า นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ยังมีอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊าย ดูสิ สุ่มได้อะไร small เดินออกเลย